ว้าวอันนี้คือนม yogurt นะครับสั่งมาแบบ Lazada นะ มันมาเป็นแบบในรูปของขวดเลยนะครับเป็นขวดนมเหมือนขวดนมเด็กเลยนะเหมือนกับเราซื้อให้เด็กกินนะครับแต่ว่าเป็นเด็กที่ตัวโตแล้วคือเด็กคนนี้นะฮะ นี่เด็กตัวโตแล้วนะโอ้โหไหนโชว์หน่อยดิ โชว์หน่อยเปิดฝาดิค่ะเปิดฝาหน่อย แล้วเด็กตัวโตแบบนี้กินขวดนมได้เหรอเอาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันหลุดเอ้ยเป็นไง
ใช่ต้องเปิดฝาก่อน
อ๋อ เป็นฝาแบบนี้นะครับมาเดี๋ยวพ่อเปิดให้อ๋อมา ตกใจหมดเลยนึกว่า มันเฮ้ยมันจะหักเลยเนี่ย โอ้น้ำเป้าเลยนะโอเคแล้วเปิดฝาแบบนี้แล้วก็เอาขวดแบบนี้มาหมุนนะครับหมุนเข้าไป
เออ
หมุนเข้าไปแน่นๆนะ
เออ
โอเค
ก็เอา
แล้วก็เปิดฝาใช่ไหมคะ ไม่เดี๋ยวมันจะหลุดหรือเปล่า
ไม่
ถ้าหมุนอย่างนี้มันจะหลุดเปล่าเห็นไหมบอกแล้วว่ามันหลุดเอาใหม่หมุนดิ
เอามา
หมุนเข้าไปแน่นๆ เดี๋ยวพ่อดูให้หมุนเข้าไปแน่นๆกัน พอหมุนเข้าไปแน่นๆแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ไอ้ฝาตัวนี้เราจะเปิดยังไงนะ
เปิด
เดี๋ยวลองดูสิเราดึงขึ้นได้เลยไหม
น่าจะได้
เดี๋ยวหก
เดี๋ยวคน
ถ้าหมุนออกมามันก็จะย้อนออกมามันจะหลุดนะ อ๋อนี่ไงบิดขึ้นแน่เลย นี่เอาขึ้นมาแบบนี้ ฝาตัวนี้คือให้เราดึงขึ้นมานะครับแต่ว่าตอนที่เราใส่ไปตอนแรกก็คือให้เป็นหมุนเกลียวนะหมุนเกลียวไปทางตามเข็มนาฬิกาเลยครับมันจะแน่นพอหมุนเข้าไปแน่นแล้วเนี่ยเราก็ดึงฝานี้ขึ้นมามันจะหลุดออกมาแบบนี้นะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ครับผม
ปวดนะ
เป็นขวดนมแบบนี้แล้วเวลาที่เด็กกินก็จะเป็น feel เหมือนกับว่า feel ดูดนมย้อนวัยเป็นวัยเด็กนะเดี๋ยวลองดูดให้พ่อดูซิ วิโอ้โห เป็นไงบ้าง
อร่อย
เป็นนม yogurt ใช่ไหมเปรี้ยวป่ะ
ไม่เปรี้ยว
อ้าวแล้วมันเป็น yogurt ยังไงไม่เปรี้ยวอ่ะเดี๋ยวพ่อขอปิดฝานิดนึงก่อนเมื่อกี้มันหกนะ
จริงเหรอ
ใช่มันหยดออกมา นี่โหนี่ปิดแน่นแล้วนะแสดงว่ามัน ก็ไม่ปีนเกลียวนะเดี๋ยวเผื่อความชัวร์เผื่อปีนเกลียวนะเผื่อปีนเกลียว เอาใหม่ เผื่อปีนเกลียวแล้วมันก็จะแบบหลวมแล้วมันก็ จะแบบซึมออกมาน้ำมันซึมได้ลองบิดลองหมุนใหม่นะลองผมคลายออกมาแล้วผมก็เอาเข้าไปใหม่นะครับ อึ๊บ แต่มันเหนียวอ่ะ ลองงั้นหนูยกระวังระวังระวังมันหกนะครับ อ๋อไม่หกแล้วแสดงว่าอาจจะเป็นที่หมุนไม่หมุนปีนเกลียวเมื่อกี้นะ คือตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะครับผม อร่อยไหมครับรสชาติเดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยรสชาติเป็นไงบ้างเปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยว
รสชาติเป็นไงหวานหวานไหม
หวาน
หวาน จืดป่ะเอ้ยพูดแบบไหมมันเหมือนนมมันเหมือนนมจืดไหมรสชาติ
เหมือน
แล้วมันเป็น yogurt ยังไงเพราะว่าตอนซื้อมามันเป็น yogurt ไงมัน เหรอ
ใช่
อ่ะไปเอาไปกินเลย
โอเค
บ๊ายบายอ่ะฝากไปด้วยค่ะ ทีนี้ก็คือถ้าเด็กกินเสร็จแล้วนะ เด็กเขาก็จะเอาขวดนมไปเล่นต่อได้นะครับผม เป็นของเล่นของเขานะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ